5 ระยะโรคไตเรื้อรังมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ หลายท่านนะครับได้การแจ้งจากคุณหมอนะครับว่าเป็นโรคไตเสื่อมแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะดูค่าเลือดยังไงนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการดูแลค่าเลือดอย่างง่าย ๆ กันนะครับ เวลาเราได้ค่าเลือดมาจากโรงพยาบาลนะครับ เราจะดูค่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อ eGFR หรือ GFR นะครับจำค่านี้ไว้นะครับ ซึ่งตัวเลขนะครับมีตั้งแต่ 1 จนถึง 100 นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามารู้ระยะไหนนะครับ ว่าระยะเสื่อมประมาณแรกๆกลางๆ หรือต้องฟอกไตแล้วนะครับ ตัวแรก eGFR นะครับ ถ้าเกิน 91 นะครับ เกิน 91 นะครับ เรายังถือว่าเป็นระยะ 1 คือเป็นคนปกติ ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ช่วงประมาณ 60 ถึง 90 นะครับ นี้เป็นไตระยะ 2 เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ จะเป็นต้องระวังและคุมอาหารนะครับ แต่ในช่วง 30 ถึง 60 นะครับ นี้เป็นไตเสื่อมระยะกลางหรือระยะที่ 3 นะครับ อันนี้เรียกว่ามีความสุ่มเสี่ยงนะครับ อาจจะมีการขาบวมได้ อาการปวดเอวปวดหลังได้นะครับ ไตเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว การปัสสาวะเริ่มเป็นฟองนะครับ ดังนั้นเราต้องคุมอาหารนะครับ และพยายามการชะลอไตเสื่อมหรือฟื้นฟูไตอย่างเร่งด่วนในระยะนี้ แต่ระยะที่เรียกว่าน่ากังวลมากคือระยะก่อนฟอกคือช่วงประมาณ 15 จนถึง 30 ครับ เป็นไตระยะ 4 ซึ่งตรงนี้เรียกว่าไตเสื่อมไปมากเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ยังไงเราต้องดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ต้องเรียนรู้การกินอาหารที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านต่ำกว่า 15 eGFR ต่ำกว่า 15 เมื่อไหร่ ท่านจะต้องเข้าสู่ระยะฟอกไตนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นระยะที่ไม่อยากให้เป็นเลยทีเดียวนะครับ ยังไงขอทุกท่านนะครับ ดูค่าเลือดให้ดีนะครับ แล้วเราจะได้มีสุขภาพแข็งแรงและไตอยู่คู่กับเราไประยะเวลานานตลอดชีวิตของเราครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เมนูอาหารฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับ ซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน 45 สูตร และเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต 15 สูตรด้วยกัน และเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ 5 สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไต ถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ และสั่งซื้อครับ ทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ